สนิทกันอยู่แล้วนะคะ ทั้งในแล้วก็นอกจอค่ะ ถ้าจะถ่ายวิดีโอโปรโมทหรือว่าอัดเสียงสปอตทั้งภาษากลางและภาษาอีสานก็เลยไม่ยากนะคะ เตรียมกันแป๊บเดียวรู้เรื่องค่ะ ไผ่พงศธรและต่ายอรทัยนะคะทำงานร่วมกันมาแล้วก็เยอะมาก ล่าสุดค่ะได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ ประชาสัมพันธ์โครงการรามาบวกหนึ่งเพิ่มพื้นที่บวกความหวังของมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ เพื่อระดมทุนก่อสร้างอาคารใหม่โรงพยาบาลรามาธิบดี และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติมนะคะ แม้ว่าทั้งคู่จะคิวงานแน่นค่ะ แทบไม่มีเวลาว่างตรงกัน แต่พอรู้ว่าจะได้เป็นกระบอกเสียงในการช่วยเหลือสังคมก็รับทันทีค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็เห็นปัญหากันมาตลอดอยู่แล้ว ว่าจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นทุกวันสวนทางกับพื้นที่โรงพยาบาลที่ไม่เพียงพอ ซึ่งถ้าได้ช่วยเหลือตรงนี้ก็จะสามารถช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยได้อีกเยอะค่ะ
สมมุติว่ามันเกิดโรคใดโรคหนึ่งที่เป็นโรคร้ายแรงใช่ไหมครับถ้าเครื่องมือไม่มีเนี่ย
อื มๆๆ
นะครับไปถึงปุ๊บต้องส่งโรงพยาบาลต่อ สมมุติว่าเราทนไม่ไหวละหรือว่าผู้ป่วยทนไม่ไหว
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาคือการสูญเสียมิฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเครื่องมือมีนะครับโรงพยาบาลมีความจุที่พอหนึ่งรับคนไข้ได้เยอะและที่สำคัญคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันดีกว่าจริงไหมครับมีเครื่องมือที่ครบไม่ต้องส่งแล้วสามารถรักษาได้เลยอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า
อืม
มันก็จะช่วยนะครับได้ทัน
ก็คือแบบเพิ่มความหวังให้กับผู้ป่วยที่จะมารักษาตัวที่นี่นะคะแล้วก็ญาติผู้ป่วยต่างๆทั้งหมดเลยนะคะให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเราก็ทำได้เท่าที่ศักยภาพที่เรามีในวันนี้นะคะเชื่อว่าเป็นพลังที่สำคัญมากนะคะเราได้ส่งข่าวแล้วทุกคนก็ช่วยกันมาตามกำลังศรัทธาวันหนึ่งอย่างที่ไผ่บอกนะคะจากสิ่งเล็กๆมันก็จะรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้
ครับ ครับผม ถูกต้องครับ
อยู่และห้องผ่าตัดจำนวน
อาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่จะมีความสูงถึง ยี่สิบห้า ชั้นนะคะ และจะสามารถให้บริการผู้ป่วยได้มากกว่า หนึ่งพัน เตียงค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยผู้ที่สนใจสามารถติดตามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รามาฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ส่วนแฟนคลับของไผ่-ต่ายนอกจากร่วมบุญแล้ว ยังรอติดตามละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันนะคะ ได้อัปเดตว่าใกล้ได้ชมแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปทุ่มเวลาโฟกัสงานเพลงของตัวเองกันต่อค่ะ